สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเกม One Piece Bounty Rush นะผมกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มพูดคุยแล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยน ID นะฮะถ้าใครยังไม่ได้เข้าเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมแล้วถ้าใครอยากซื้อขายผ่านกลางปลอดภัยเนี่ยต้องแอดเอกเท่านั้นเลยนะผมสามารถทักแอดเอกไปได้เลยนะฮะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะผมโอเคผมมาดู gameplay บิ๊กมัมจาก rank SS กันดีกว่านะผมอันนี้เนี่ยเป็น gameplay ของพี่ชิลินะผมก็จะมาดูกันนะผมว่าจะเป็นยังไงนะผมก็ sup เนี่ยก็165นะฮะบิ๊กมัมก็เวล80นะผม เหรียญก็ตามนี้เลยนะ ก็ประมาณนี้นะผมโอเคเกมแรกจะเป็นยังไงเนี่ยไปดูกันดีกว่าผม let's go โอเคผมมาดูเกมแรกกันดีกว่านะผมก็ฝั่งพี่ชิลิเนี่ยมีบิ๊กมัมนะผมแล้วโรเจอร์2ตัวแล้วก็เซ็กแมนนะ โอเคเริ่มเกมมาเนี่ยผมฝั่งนู้นมีคิงนะผมแชงแล้วอาคานะผม เปิดมาเหมือนจะไปธงกลางก่อนเลยแล้วก็ชาร์จ perfect dodge ได้นะเฮียมอน นี่นะผมไปคิวไปนะ ยังคุมธงกลางไม่ได้ก็นี่สาด skill ครบทุก skill เลยนะผม แล้วก็ไม่สนศัตรูนะผมดึงธงไปเลยนะ perfect dodge มาหนึ่งที ช็อตตีปกติโอ้โห ยังได้อยู่ผมยังได้อยู่ ตอนนี้เป็นสายวิ่งอยู่นะผม อยู่กัน2ตัวแบบนี้ยังไงนี่แล้วกลับไปสายโล่ ชิงแล้วก็ช้าแล้วก็จี โอ้ตายนะผมเรียบร้อย อ๋อนี่เป็นสายโล่แล้วนะแล้วก็ได้ธงด้วยนะผม ยังไง ตอนนี้เหมือนมาโถมธงนี้กันหมดเลยนะ ธงอื่นจะโดนดึงหรือเปล่านะผมโอ๊ย เหมือนจะโดนอะไรไม่รู้ <laughs> มองศัตรูไม่เห็นนะผม <laughs> เยมอนนะแล้วก็โอ้ยโดนเคาน์เตอร์นะผม แต่ก็ยังไม่ตายนะ ช้าแล้วก็ตี เกือบได้2 kill นะผม โอเคอ้าว <laughs> อ๋อนี่เป็นสายวิ่งนะใช้ skill เพื่อเปลี่ยนเป็นสายวิ่งนะผม แล้วก็ได้ธงกลางกลับมาก็อุ้ย 5-0 เลยไหมผมแบบนี้ยังไง10 9 8 7 6 5โอ้โหยังนะยัง แค่ 4-1 นะผมแล้วก็นี่ละอุ้ย skill ไกลจัดนะ โอเคตอนนี้เป็นสายวิ่งอยู่นะนี่จะดอนลงทันทีแล้วก็กลับเป็นสายโล่ แฉงมองเท่งมาแล้วนะ โอเคมาดึงธงนี้กัน เรียบร้อยนะผม4-1 ธงนะ โอเคโห เหมือนจะ <laughs> ไม่มีใครสนใจบิ๊กมัมแล้วนะผม จี ชิงไงชิงมันดึงธงนะ เลยสกัดไม่ได้นะผม โอ้โห ต้องปล่อยให้เขาดึงไปนะผม แม่ ไม่ทันจริงๆ โอ้ยตอนนี้สถานการณ์ของพี่ชนีเนี่ยตอนนี้คือ2-3ธงแล้วผมสถานการณ์พลิกแล้วนะ โอ้ ชิงโดเจอร์ปาดพอดีนะผม เกือบไปนะ โอเคพลิกอีกแล้วนะผม น่าจะกลับมาเป็น4-1ธงหรือเปล่านะผมแบบนี้เรียบร้อยผมเวลาเหลือ10 กว่าวิเท่านั้นนะ จีแต่ว่าไม่โดนนะผม โอเค 5-0 เหมือนเดิมนะผม ไม่ตายเลยนะเกมนี้โอ้โห สุดยอดไปเลยนะผมแม่ น่าจะได้ MVP ด้วยนะฮะ
お前らじゃ何も面白くねえ。
โอเคผมมาดูเกมที่2ผมเป็นด่านเดดโลซ่านะฮะ โอเคอุ้ยเหมือนจะมีบิ๊กมัมมาด้วยนะผมแต่ชื่อนี่ <laughs> อาจจะเป็นแฮกหรือเปล่านะผมแล้วก็มีแชงนะผมเบนเบคแมนนะ ฝั่งนู้นมีโอ้โหชิง2ตัวผมมีบิ๊กมัมเช่นกันนะไคโดลูฟี่มาหมดเลยนะผม โอเคผมมาดูเกมนี้ว่าจะเป็นยังไงนะ โอ้โหบิ๊กมัมมา2ตัวเลยนะผม ฝั่งนู้นก็แชง2ตัวนะโอเค มาดูกันดีกว่านะผม เป็นตัวที่ค่อนข้างจะ <laughs> น่าจะเล่นสนุกอยู่นะผมก็เก่งในระดับหนึ่งเลยฮะแต่ก็ไม่ได้แบบโหดมากนะ โอเคบิ๊กมัมนะผม มาเริ่มแล้วนะ น่าจะดึงธงแรกก่อนแล้วผม
威張ってみやがれ。
อาจจะรอเติมเกตธงหรือเปล่านะผม น่าจะใช่นะ แต่ว่าตอนนี้ธงนำเท่ากันนะผม 2-2นะผมธงข้างหน้าเรายังไม่มี ใครได้ไปเลยนะ โอ้ศัตรูได้ไปแล้วนะผม โอเคเติมเกียร์ธงเรียบร้อยแล้วพี่ชิลีก็ไปต่อเลยนะ แต่ว่าสถานการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผม เยอะมากลงศัตรูแล้วก็ตีไป ชิงโดนไปโอ้ยไม่ตายอีกนิดเดียวเกือบตายนะ นี่ไงเราแชงโดนไปเกือบครึ่งหลอดนะผมแล้วก็ช็อตไฟฟ้าไปโอ้ ตายไป2เลยนะผม โอเคตอนนี้เป็นสายวิ่งเลสผมไคโด แล้วไงเอ่ย ไคโดแล้วยังไงนี่ไงเรา <laughs> ดึงธงไปเลยนะ ไคโดชาร์จแต่ก็ไม่โดนบิ๊กมัมแต่ว่าโอ้ยแชงมาพอดีนะผม แล้วก็พรหมทิวไปเลยนะแล้วก็ไปสายวิ่งเอ้ยไปสายโล่แล้วก็ตี แฉงตายเลยนะ ไคโดก็เกือบตายเช่นกันนะผม เรียบร้อยนะผมดึงธงต่อเลยนะโอ้ฝั่งนู้นติดบูทมานะผม แต่ว่าฝั่งนู้นตายไป2แต่ว่าคิงมาต้องหลบก่อน ก็ตี3ทีแล้วก็โมเมนยุทธไปเรียบร้อยชิงมองเท่งด้วยความรวดเร็ว ดึงธงกลับมาผมตอนนี้2-3ธงอ้าว3-2ธงแล้วนะ โอเค เหมือนคิงจะมาดึงธงก็ ไม่โดนนะผม แต่ว่าโดนฟันอยู่ดีนะ แม่ ก็ให้เพื่อนจัดการไปนะผม พี่ชลีก็มุ่งหน้าไปธงหน้าบ้านศัตรูนะ เอาแต่ว่าแชงมาอย่างนี้ก็นี่เราโอ๊ยเดี๋ยว
めんどくせえ。
ตี โอ้โดน มึงงงนะผมแต่ว่าแชงอ้อ หลบไม่ทันนะผม คิงมาอีกแล้ว คิงไปนู่นแล้วนะผม โอเค พี่จีก็จีแต่ว่าไม่ทันนะ แต่คิงก็ตายอยู่ดีนะผมแต่ว่า คิงมาอีกตัว แต่ก็โดน skill ไปนะผม ตอนนี้ก็กลับมาเป็น3-2ธงนะผมเวลาเหลือแค่30วิเท่านั้นนะ โอเคตอนนี้เป็นสายวิ่งอยู่นะผม สถานการณ์ตอนนี้เลือดพี่ชีเนี่ยเหลือครึ่งหลอดเท่านั้นนะผม เอาแชง skill <laughs> ไม่โดนนะ ยังไง เหมือนจะโดนดึงธงหรือเปล่านะผมซวยแน่ๆนะอย่างนี้ โอเคเหมือนเพื่อนเราจะยื้อไว้ได้นะผม4 3 2 1เรียบร้อยนะผม ค่อนข้างจะโหดเอาเรื่องเลยนะน่าจะได้ MVP เหมือนเดิมนะผมแต่ไม่ได้นะผมไม่เป็นไรนะ